Ps Vita สองพัน นะครับ แปลงพร้อมเล่นเดี๋ยวอุปกรณ์รายละเอียดจะมีอะไรบ้างไปดูกันในคลิปนี้ครับผม มีเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเป็น ตัวของเทียบนะครับ แล้วก็มีเป็น เคสใสแบบแข็งนะครับอันนี้เป็น มือสองนะครับ ให้มากับเจ้าของเดิม ซอง กันกระแทกนะครับ เป็นมือสองเหมือนกันให้มากับเจ้าของเดิมโอเคเดี๋ยวมาดูที่ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สองพัน แล้วก็ อ่าเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีดำกับสี แดงนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ผมตีสภาพให้เลยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆด้วยนะครับ สภาพค่อนข้างสวยมากๆนะครับ เนี่ยก็จะมีรอยฝุ่นแดงต่างๆเดี๋ยวให้ดู รอบๆตัวเครื่องนะครับ เนี่ยปุ่มอะไรต่างๆหรอก ยังสวยอยู่นะครับนี่แทบจะไม่มี การเสียหายชำรุดของลูกยางของเราหรอกเลย นะครับ สวยทุกมุมมอง นะครับ ด้านบนนะครับมีปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปุ่ม อาร์ แอล นะ ด้านล่างเอ้ยด้านหลังนะครับ ก็จะมีการติดฟิล์มเรียบร้อยเป็นฟิล์มครับ ด้านนะครับ การทัชสกรีน อ่าทัชด้านหลังเนี่ยก็ใช้ปกติ ด้านล่างจะมีเป็น ช่องชาร์จนะครับ ช่องหูฟัง อ่า สภาพตัวเครื่องรอบๆเนี่ยคือ สวยมากๆนะครับ ทุกมุมมองเลย นะครับ ตอนนี้ใครที่หา Ps Vita สองพัน แบบ สวยๆอยู่นะครับ ก็แนะนำเครื่องนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดู ตัวเครื่องด้านในนะการใช้งานนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นเมม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ ก็แปลงพร้อมเล่นนะครับ มีลง ตัว พี เค เจ นะครับ มี Adrenaline เอาไว้เล่น พี เอส พี บน Ps Vita นะครับ แล้วก็มีพวก เอ ทู อาร์ อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู Setting กันก่อนนะครับ ครับ ตัวนี้เชื่อม Wi-Fi อะไรต่างๆได้ปกตินะครับ เชื่อมต่อเน็ตแล้วก็โหลดเกมได้เลย นะครับ System Information นะครับ ตัวนี้ เมม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก Format จะเหลือที่ หนึ่งร้อยสิบหก กิกนะครับ ตอนนี้ว่างอยู่ หนึ่งร้อยสี่ กิกนะครับ ก็คือผมโหลดเกมมานิดนิดเดียว นะครับ ก็ได้มีเกมอยู่ อ่า สี่เกมนะครับ มีเป็น Dragon Ball Z นะครับ Air Race Speed นะครับ God of War แล้วก็เป็น อ่า Dynasty Warrior Extreme นะครับ Complete Edition นะครับ โอเค เรามาทดสอบ เล่นเกมตัวนี้กันนะครับ ใครที่หา Ps Vita สภาพสวยๆอยู่นะครับ แนะนำตัวนี้เลย นะครับ ก็ถ้าอยู่บน Shopee หรือบนเพจอื่นขายเนี่ย ผมว่ามี สี่พัน ห้าพัน ขึ้น นะครับ ตัวนี้จะขายที่ประมาณ สามพัน ปลายๆนะครับ ไม่เกินนี้ อ่าโอเคครับ ก็จอมีติดฟิล์มเรียบร้อยนะเป็นฟิล์มกระจกนะครับ เครื่องนี้สวยทุกอย่างเลยนะครับ แทบจะไม่มี ตำหนิอะไรเลยนะพวกปุ่มอะไรต่างๆแปลงพร้อมเล่นด้วยนะครับ ก็ จะแปลงผ่านช่องตัว เอส ดี ทู Vita ตัวนี้ครับ ใส่เมม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเข้าไป อ่าเดี๋ยวมาทดสอบการใช้งานนะครับ กับเกม Dynasty Warrior นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบที่ Free Mode นะครับ จอการทัชสกรีนหรือว่าการใช้งานค่อนข้าง ลื่นไหลหมดเลยนะครับ แทบจะไม่มีตำหนิอะไร เลยนะครับ เครื่องนี้ โอเคเรามาทดสอบเล่นเกมกัน ทดสอบแล้วหลอกให้ดูนะครับ การใช้หลอกความไม่มีดิฟไม่มี เดินเองอะไรต่างๆนะครับ ลองเล่นเกมให้ดู อ่าโอเคครับก็ ทดสอบให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ต้องการ ใครที่หา Ps Vita รุ่น สองพัน นะครับแปลงพร้อมเล่นสวยๆก็ เครื่องนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าสภาพเนี่ยสวยมากๆนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็ มีให้ดูทดสอบให้ดูเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ